อะไรนะ
ด้านนี้ด้านนี้
อยากจะถามอะไรครับ ผมตัดผมสั้น
จะมีผลงานใหม่ไหม
ไม่ใช่ไม่มีครับผม ไม่มีครับไม่มีก็คือตัดผมสั้นก็เพราะว่าเบื่อผมยาวแค่นั้นเองครับถือว่าที่ผ่านมาแทงตาเวลาเล่นคอนเสิร์ตเหงื่อออกมันทิ่มตาก็ไม่ต้องเจ็บหัวเวลาที่ต้องใส่ที่คาดผม ครับ อะไรนะครับไม่ใช่เพราะอกหักไม่ใช่เพราะอะไรไม่มีครับตอนนี้ไร้หัวใจมาก ผมชอบมากเลยเปลี่ยนจากเสียงเฮตอนแรกเป็นเสียงโห่ตอนนี้ผมมีความสุขเป็นคอนเสิร์ตที่แรกในชีวิตผมนะ ที่เล่นมาแล้วมีคนโห่เยอะขนาดนี้ผม happy มาก I love you นะทุกคน
มีอีกไหมขอคำถามสุดท้ายแล้วนะ
อะไรนะ เจอฤทธิ์หรือยัง ฤทธิ์ที่เรียนหมอใช่ไหม เรียนหมอบ้านรวยๆใช่ไหม ก็ตั้งแต่พอผมรู้ว่าเขาบ้านเขารวยผมก็เลิกคบ ครับผมครับก็ยังไม่ได้เจอเลยฤทธิ์ก็ค่อนข้างจะงานยุ่งเหมือนกันครับใช่ครับ พี่ฤทธิ์สอบวันนี้ครับผมก็ขอให้ฤทธิ์โชคดี
พี่ฤทธิ์เขาสอบวันนี้แต่พี่โน่เขาโสดวันนี้นะ
ใช่ใช่
วินี่ช่วยสุดฤทธิ์เลยนะ
มันน่าดีใจตรงไหน ครับผมขอถ่ายรูปด้วยหน่อยได้ไหมนะขอถ่ายรูปด้วยเราเวลาเล่นคอนเสิร์ตมันจะมีแบบทำสัญลักษณ์ไง เราทำมือแบบไหนดี แบบนี้เหรอ ทำไมเราต้องไปตามเกาหลีเขาด้วย น้องชายเอามือแบบไหน ปุ๊กเอามือแบบไหนปุ๊ก แบบนี้โอเค ทุกคนครับขอดูมืออย่างนี้นะครับผม ถ้าผมนับ1 ถึง 3เราชูมือขึ้นมาพร้อมกันเอาเป็นว่ามือแบบไหนก็ได้แต่ว่าผมจะทำตามน้องชายผมเพราะน้องชายผมขอมาเดี๋ยวผมขอลงไปด้วยตรงนั้นแล้วกันนะโอเค ผมนับ1 2 3แล้วเราเฮพร้อมกันโอเคไหม เอาให้เห็นหมด
ถ่ายจากบนเวทีมา
โอเคนะ เอาแบบไหนดีแบบนี้เหรอแบบไหน ผมทำตามน้องผมเขาอุตส่าห์อย่างนี้นะ โอเคนะ พร้อมยังพร้อมยัง พร้อมยัง1 2 3 เฮ้
ถ้าขนมจีบนะคะเนี่ย มืออะไร อะไร เดี๋ยวขออีกนะคะขอกล้องอันนี้